หลายภาคส่วนนะคะก็ยังคงเติมตู้ปันสุขคลายความทุกข์ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เยี่ยมตู้กับข้าวชาวกระบี่และร่วมเติมข้าวสารอาหารแห้งผลิตภัณฑ์โอท็อปเครื่องดื่มและยาสามัญประจำบ้านให้กับตู้กับข้าวในจุดต่างๆทั้งที่ศูนย์กู้ชีพเทศบาลตำบลเหนือคลองตู้กับข้าวณที่ทำการตำนันตำบลเหนือคลองตู้กับข้าวที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่และตู้กับข้าวจุดบริการของบ้านบางขนุนหมู่ที่สี่ตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ส่วนที่สำนักงานเทศบาลตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก็มีการจัดตั้งตู้ปันสุขจัดวางเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งไข่ไก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำตาลทรายน้ำมันพืชปลากระป๋องและก็น้ำดื่มนะคะคอยบริการประชาชนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็จัดระเบียบให้ค่ะพร้อมให้หยิบเท่าที่จำเป็นเท่านั้นจำกัดคนละไม่เกินสามชิ้นค่ะโดยตู้แห่งนี้มีการเขียนข้อความเตือนใจด้วยนะคะว่าตู้อิ่มบุญคนให้อิ่มใจคนรับอิ่มท้องถ้าท่านมีใส่ตู้มาแบ่งปันซึ่งหลังจากนี้ไปก็จะมีการจัดตู้ปันสุขเพิ่มตามพื้นที่ต่างๆอีกสี่ตู้ในหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สี่และหมู่ที่เจ็ดค่ะ
ด้านตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะคะก็ตั้งตู้ปันสุขบริเวณด้านหน้าทางเข้าสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรค่ะเพื่อให้ผู้ที่เดือดร้อนมาหยิบของได้แก่ข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำดื่มเครื่องดื่มนมกล่องคนละไม่เกินห้าชิ้นค่ะและในครั้งนี้นะคะนายชุมพลจุนใสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายศรีชัยวีระนรพานิชนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรนะคะก็ได้ร่วมกันแจกจ่ายของบริจาคนะคะที่ให้กับผู้ที่มาใช้บริการที่ตู้ปันสุขนะคะโดยในตัวเมืองชุมพรมีการตั้งตู้ปันสุขตามจุดต่างๆกว่า สิบ จุดแล้วค่ะ